สมมุติอาจารย์ ต้องการเพิ่มความรักให้กับดวงของคุณอรุชา อาจารย์จะมีวิธี
แก้ไขยังไงครับ
ใส่อะไรเข้าไปในตัวอักษร
อือฮึ
ถ้าจากตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าใส่ตัวดวงดาวเข้าไปอีกเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เลย
อืม
โอ้ลื้อเลยใช่ไหม
มันค่อนข้างจะยุ่งยากเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันมีวีซ่าพาสปอร์ตอะไรเขาอาจจะไม่อยากเปลี่ยนบ่อยเพราะเปลี่ยนมา
อันนั้นอ่าฮะ ครับ
ครับ
หลายรอบแล้ว
อือฮึ
แต่ถ้าคนที่เขามีปัญหาจริงๆแล้วไม่อยากเปลี่ยนชื่อ
อืม
ก็อาจจะต้องใช้ไสยศาสตร์เข้าไปช่วยคือ
ครับ
อือฮึ
ใช้ครอบจักรวาลครอบมันไว้ครับ
เครื่องรางของขลังใช่ไหมอาจารย์
เป็นแผ่นโลหะปลุกเสก
ครับ
ซึ่งก็จะมีแผ่นยันดวงพิชัยสงคราม
อือฮึ
แผ่นยันมหาเศรษฐี
ครับ
แผ่นยันอธิษฐานจิตเรื่องความรัก
ครับ
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะแยกกันทำงาน
อืม อ๋อฮะอ่าฮะ
อืมครับ
อย่างพิชัยสงครามเสริมเรื่องการงานให้เด่น
ครับ
อืม
ใครมาใครจะโกงจะหลอกอะไรมันก็จะ
ก็จะลำบากหน่อย
ลำบากหน่อย
เราจะรู้เท่าทัน
ครับ
ส่วนแผ่นยันมหาเศรษฐีจะเสริมเรื่องการเงินให้แข็งแกร่งส่วน
อืมครับ
อืมครับ
แผ่นยันอธิษฐานจิตเรื่องความรักจะเน้นเรื่องความรัก อยากได้
อืม
อืม
อะไรเขียนใส่แล้วก็ อธิษฐานจิตตรงนั้นเสร็จแล้วก็ไว้ใต้ฐานพระ
ครับ
ฐานพระที่บ้านเราอ๋อห้อง
ที่บ้านก็ได้ครับผม
อืมก็จะช่วย
พระเราครับผม
ช่วยครับ
อย่างผมก็คงจะเป็นอันสุดท้ายใช่ไหมอาจารย์เกี่ยวกับความรักแผ่นยันความรัก
ครับ แผ่นยัน อธิษฐาน
ใช่
อธิษฐานความรักอ๋ออันนั้น
อืม
ก็คือว่าใช้
เข้าไปช่วยกันแทน
3แผ่นบล็อกไว้ด้วยกันก็ได้ครับจะได้ทีเดียวไปเลย
ตอนนี้แผ่นดวงอยู่ในมือผมแล้วอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าแผ่นดวงเนี่ยที่ผมถืออยู่ตรงนี้อาจารย์ครับแผ่นดวง
แผ่นดวง อันนี้ อันเล็ก
เพื่อให้สวดให้ถูกกับลักษณะตรงนั้นมันจะมีคาถาอาคมต่างๆกำกับแผ่นยันแต่ละใบ